สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับ Pantawan Channel ค่ะ วันนี้น้องปานตะวันChannel นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่กระดาษค่ะ ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ กล่องใหญ่มากเลยบังหน้าเราแล้วข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นเกมไว้เล่นนะคะ มีเอาไว้แบบแลกเปลี่ยนนะคะ และนี่คือสกุชชี่ข้างในที่เรามีค่ะ เยอะมากทำมาจากกระดาษแล้วก็นุ่นหรือว่าใยสังเคราะห์นะคะนี่
สกุชชี่เนี่ยเหรอ
สร้างสกุชชี่ที่เราทำเองหมดเลยสกุชชี่
สกุชซี่ สกุชชี่กระดาษใช่ไหม
บางอันก็ บางอันก็ทำมาจากฟองน้ำบางอันก็ทำมาจาก ใยสังเคราะห์นี่นะคะอันนี้คือทำมาจากฟองน้ำจะเป็นสีแบบนี้
แล้วมันบีบได้ไหม
บีบได้ และข้างหลังก็จะมีลูกอมด้วยค่ะ มีสามอัน ต่อไปอันนี้จะเป็นอันที่แบบ สโลที่เราชอบที่สุดเลยอันนี้แต่น้องยับมากเลยนะบูบีมาก เราบีบบ่อยมาก นี่น้องสโลมาก
หมูนี่ทำเองเลยเหรอ
ทำเองวิธีการทำแบบนี้นะคะคือเอาฟองน้ำใส่เยอะๆแล้วก็เจาะรูด้วย
อ๋อ อ๋อนี่วันนี้จะมาโชว์ใช่ไหม
ใช่จะมาโชว์ทุกอันที่มีในนี้เลย
ไหนอันต่อไปมีอะไร
อันนี้คืออันที่เราชอบที่สุดเลยน้องใหญ่มากแต่น้องไม่สโลอะไรเลย เออแต่น้องแบบใหญ่มากอันใหญ่เท่าหน้าเลยมั้งเนี่ย
อันต่อไป
ชอบพายนะคะบางอันจะไม่ใช่สกุชี่ในนี้นะแต่มันก็จะเป็นแบบนี้ น้องไม่สโลแต่ว่าน้องแบบหน้าตาสวยนะคะ เราไปหารูปมาจากพินหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็สโล
นี่อะไรน้องวัว
นิดหน่อยน้องวัวขนมน้องวัวนะคะนี่จะเป็นโซนขนมหมดเลยยกเว้นตรงนี้นะคะมันจะเป็นเอ่อโอชิแม่ลูก ต่อไปอันนี้ก็ขนมแต่น้องไม่สโลอันนี้ทำจากใยสังเคราะห์นะคะ น้องเป็นรสอะไรไม่รู้รสชีสมั้งเราไปหาลูกใหม่อย่างเดียวนี่เป็นคอนเฟกค่ะอาหารเช้าข้าวโพดน้องไม่ slow อะไรเลยค่ะ อีกแล้วน้องไม่
<laughs>
slow อีกแล้วแต่อันนี้คือแบบ
นี่อะไรอ่ะ
เป็นขนมเยลลี่ค่ะ
ฮาบิ ฮาริโบ โอ
ฮาริโบห้าร้อยบาท
้
แพงมากอันเล็กแค่นี้
<laughs> ไหนดูดิ
แต่น้อง slow มากเลย
โอ้
อันนี้จะเป็นเออฮาริโบเหมือนกันแต่เป็นแบบว่า
มัชเมลโล่อะ
มันเมโล่ ห้าร้อยบาทเหมือนกันโอ้
โอ้โห ตัวเลขปลอมๆ
ใช่อันนี้มันอันที่เราชอบที่สุดเลยอันนี้เป็นขนมฮาริโบสตรอเบอรี่เยลลี่นะคะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันพันห้าเนี่ยสามอันเนี้ย
<laughs> คิดเองเออเองเงี้ย
Oh my god พันห้าเลยนะสามอันเนี้ย สบายนะคะจะเป็นอ่าไม่รู้โปเกมอนนะคะแต่น่ารักมากเลย It's okay
<laughs>
ต่อไปก็จะเป็น
อันนี้เลย
โปเกมอนอีกแล้วค่ะไม่รู้ว่าน่าจะเป็นขนมขนมปังไหม อุ้ยอุ้ย
<laughs>
หนึบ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 
มีอะไรโชว์มาให้หมดเลย
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นขนมปังเหมือนกันมั้ง
โปเกมอน
น้องก็ slow อยู่แล้วโปเกมอน
แล้วฝั่งเนี้ยอีกฝั่งนึงอ่ะฝั่งนี้หมดแล้วเนี่ย
แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ยังไม่หมดค่ะ
อ่ะยังอีกเหรอ
นี่
นี่อะไร
ขนม โปเกมอนเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่บิดแล้วไม่โลเลยอ่ะ
น้องไม่โลเพราะว่าเราใส่ไอ้นี่น้อยน้อยเกินไป ต่อไปเราจะมารีวิวเซตนี้ก่อนเป็นเซต หมูปิ้งย่าง
ฮะ
อ่ะนี่นะคะน้องเป็นสกูชี่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะวางเนื้อ
โอ้
วางเนื้อลงไปนะคะ
นี่ทำเองหมดเลยเนี่ย
ไม่หมดเลย
อือ
แต่เราไม่ได้วาดเองนะไม่หารูปเอา
โอ้ มีเนื้อย่างด้วย
นี่ ใช่พอเสร็จแล้วเราก็กลับแต่อุ๊ยอุ๊ยตายตายตาย
มีที่คีบด้วยโอ้โห
นี่
มานะนะเนี่ย
น้องบอกว่าไหม้แล้วนะคะ สุย
กินได้ไหมเนี่ย
ไว้ร้อนร้อน
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
กินไม่ได้กินไม่ได้ งอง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 
<laughs>
นี่คือเซตปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ
อ่าฮะ
ต่อไปอันนี้น้องก็เป็นแบบสกุชี่นิดนึงนะคะก็เราทำเป็นแบบว่าสกุชี่แทบจะทุกอันแทบจะทุกอันนะเพราะไม่ใช่ทุกอันนะคะ
โอเค ต่อไป
ต่อไป ก็จะเป็น โซนของเค็มของหวานนะคะนี่แหละอ๋อนี่โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้วขอโทษค่ะ
อันนั้นดูแล้ว
นี่เลยนมเปรี้ยวเป็นน้ำนะคะน้องไม่ slow อีกเช่นเคยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบบางอันเราก็ slow บางอันมันก็ไม่ slow
ใส่น้อยอ่ะหรือว่าอะไร
ใส่น้อยค่ะ
ขี้งกอ่ะ
มันจะหมด
อ๋อมันจะหมด
ต่อไปนะคะนี่คือมาม่าเบ็ดเกาหลีนะคะนี่มีสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ
เออใช่
ฮะ อ่ะแล้วก็จะเป็นนี่เลยกี่บาทคะเนี่ย
อ๋อไว้ยิง
ยี่สิบบาทค่ะทุกคน นี่มีเอาไว้ยิงด้วยนะนี่
เครื่องสแกน
ยี่สิบบาท ต่อไปก็จะเป็นขนมอันนี้นะคะ ไม่ใช่ขนมดิ
ข้าวปั้น
ข้าวปั้น แล้วตรงนี้น้องก็ใส่ไม่ถึง
นี่
ใส่ได้แค่นี้
อ๋อโอเค
อ่ากี่บาทสามสิบเก้าบาท
อ๋ออันนั้นตัวยิง
ตัวยิงน้องตัวเย็งก็สโลนิดเดียวนะคะ ก็น่าสงสารเช่นเคยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสองพี่น้องเป็ดกับกระต่ายน้องถือเบคอนมาด้วย
อุ้ย น่ารัก
นี่น่ารักไหม อาจจะมารีวิวน้องเป็ดก่อนนะน้องเป็ดก็ไม่ slow เช่นเคย
มีเลสโลบ้างเนี่ย
มีแต่มี slow แค่สองอันเนี้ยอันนี้ก็สามารถถอดได้แต่งตัวน้อง
อ๋อ เฮ้ย
น่ารักไหมคะ
น่า ก
นี่สามารถแกะออกมาได้ อันนี้ก็แบบเป็นสกุชชี่ที่แบบใส่เยอะเกินไปจนบีบไม่ได้นะคะ
แข็งเหรอ
ว้าว แข็งเกินไป <laughs> น้องก็บวมๆดี ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องค่ะ คนน้องกระต่ายนะคะ
อุ้ยน่ารัก
นี่น้องสามารถถอดเสื้อได้ด้วยนะ
จริงเฮ้ยอืม
นี่ อันนี้เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ ทุกคน พอเราใส่กลับไปก็จะใส่แบบนี้ได้
อ๋อ ว้าว
เป็นเสื้อกล้าม นี่มันคู่กันนะคะ น้องสองคนนี้มันคู่กัน จับมือกัน
หมดแล้วยังอ่ะน่ารักอ่ะ
ใจหมดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ
มีอะไรอีก
ก็จะเป็นที่อันนี้มันไม่ค่อยสโลว์อะเราใส่โฟมน้อยไป
นี่อะไรกล่องอะ
คืออันเนี้ยเราลองใส่เป็นอันเนี้ยไอโฟมอันเล็กๆ แล้วมันไม่สโลว์
อ๋อทดลองใช่ไหม
ใช่ทดลอง แต่อันอื่นจะใส่เป็นก้อนๆหมดเลย มันก็เลยแบบ
จะทิ้งก็เสียดายนะ
อืมเสียดายมันสวย <laughs>
หมดยังอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือทั้งหมดที่ทำเองใช่ไหม
ซ่าที่ทำเองหมดเลย
โอ้ขยันนะเนี่ยดูดิ
ไม่ได้ขยันค่ะ ไม่มีอะไรทำ
<laughs> ตอบอย่างนั้นในคนดูงง
เดี๋ยวไว้รอบหน้ามีอะไรมาโชว์อีก อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้แจ้งเตือน
จะทำอีกใช่ไหม
และถ้าทุกคนหิวนะคะ เรามีขนมปังเสิร์ฟให้นะคะ
โอ้
นี่ขนมปังเราจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ
อืม
อ๋อแกะไม่ออก
แล้วฟ้าฟ้าข้างหลังอะไรอ่ะ
ฟ้าอันนี้เหรอคะ
นั่นน่ะนู่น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 ในกล่องอ่ะไม่เห็นเธอโชว์เลย
อ๋ออันนี้คือยาค่ะ
อ๋อ
ยาซินนามอน
กินบ้างนะยาเราอ่ะกินยาบ้าง <laughs> อยู่นะเอาอันเมื่อกี้อะไรลืม
อ่ะ ขนมปังเลยค่ะนี่ อุ๊ย ขนมปังแกะไม่ออกค่ะ
ขนมปังอะไรอ๋อ
นี่ขนมปังคิตตี้ คิตตี้
ทาโกยากิเหรอ
ไม่ใช่น้องน่าจะเป็นขนมปังจ้ะ
โอเค กินได้
<laughs> แล้วในนี้ก็มีให้สุ่มการ์ดอีกอันหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย
มาดูกันนะคะว่าเราจะได้การ์ดหายากหรือเปล่าเวอะเจ็บ
เอ้ยเอาจริง
แกะเลย โอ้ได้ตัวแรกเป็นคิตตี้ที่
คิตตี้ขี้คิดค่ะ
กาก ต่อไป
คิตตี้พูดตะเวนมาคิตตี้ขี้
คิตตี้ขี้
แล้วก็กะเพื่อ
<laughs> นี่นี่ก็เป็นคิตตี้ที่กากเหมือนเดิมค่ะ
ทำไมอ่ะอ๋อมีตัวแลเปล่า
ตัวแรกว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งขอดูหน่อย
ตัวแรก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่น้องคนนี้เป็นตัวแรกเพราะท่าทางน้องไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อโอเค
น้องมันแบบ
อ๋อมีสองการ์ดด้วยหมดยังเนี่ย
สามอัน หมดแล้วค่ะ
เอาไปจริงๆแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค ไปจริงแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดใจ กดติดตาม กด subscribe ให้เป็นกำลังใจน้องปานด้วยเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ
เหงื่อแตกอะ
แตก เหนื่อย บ๊ายบาย